สวัสดีครับวันนี้นะฮะไม้เด็ดลุยสวนเราอยู่กันที่บางใหญ่นะครับเราจะมาเปิดตัวนะครับผู้สร้างสรรค์บอนสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรณูนครบางใหญ่เก้าทัพอะไรเนี่ยฮะแล้วก็มีอีกหลายๆต้นเลยนะครับที่เรารู้จักแต่ชื่อบอนว่าสวยแต่ไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านไหนที่เป็นคนที่ผสมหรือว่าผ่าแผลงมาคือท่านนี้แหละคุณลุงนมอินจันทร์นะครับผมแล้วต้นแรกที่ผสมออกมาที่ลุงผสมเองต้นแรกเลย
ฮะ ต้นแรกฉันผสมไอ้นี่เดี๋ยว นึกไม่ออก
อันนี้ไงหลักฐานอยู่นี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 ่หลักฐานอยู่เนี่ย
ฮะ
ยากันยุงเนี่ยทำไมอ่ะ
อ๋อยากันยุงพวกเขาบอกมา
ว่า
ไล่เพียงอ่ะ
แล้วเป็นไงได้ไหม เนี่ยกำลังจะบานแล้วเนี่ยไซส์นี้อีกกี่วัน
อันนี้มันเกสรนี้มันไม่น่าได้นะ
ฮะทำไมอ่ะ
เขามาพิการ
แล้วเรายังผสมอยู่ไหมทุกวันนี้ยังผสมมันใหม่ๆอยู่ไหมหมายถึงยัง
ไม่ได้ผสมเลย
ไม่ได้ผสมเลยทำไมอ่ะ
ไม่มี
ผสมออกมาแล้วมันซ้ำๆกันแกก็เลยไม่ได้ผสม
มันมาฮือไม้เก่าอะเจ้
มีอะไรบ้างไอ้ไม้เก่าๆ
มันก็จะมีขุนช้างขุนแผนตับเดือนตับ
มี
อ๋อ
นกตับวีรชน
ตับพวกแข้งเจียก็
โอ้มีด้วยเหรอตามเฮงเจีย
แล้วของพ่อทำไมตรงปกเขาจะไม่ขายของเขาต้นไหนอะเขาต้องตรงในหนังสือเลยต้องเป๊ะๆเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับคนที่เล่นบอนสียุคใหม่นะเดี๋ยวให้ลุงพาไปดูว่าไม้ที่ผสมเองอ่ะที่ยังอยู่เนี่ยมีอะไรอยู่บ้างกับตับโบราณที่ยังพอมีอยู่นะฮะหน้าตาเป็นยังไงบางต้นเราอาจจะไม่เคยเห็น ไม้เด็ด